ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ คนที่ทำให้ใจหวั่นไหวทุกครั้งที่เจออยากเข้าไปทักทายทำได้แค่ยิ้มแล้วผ่านไป ตั้งแต่เธอเข้ามาชีวิตก็เปลี่ยนจากโลกที่เคยเทาๆตอนนี้กลับดูสดใส ตรงข้างๆกับคืนวันที่มันล่วงเลยผ่านขอมีเธอชีวิตก็ไม่ต้องการอะไร จะดีนะจะ
ดังๆหน่อยค่ะร้องดังๆหน่อยค่ะ louder louder sing with Chimon.
ชาดาดีดาดีดาดาดำขอบคุณครับ โอ้ทุกคนก็ร้องได้นี่นะ แต่ร้องกันเบามากๆเลย ฮะกลัวผิดเหมือนกัน นี่ก็กลัวผิดเหมือนกันก็เลยไม่กล้าร้อง